ครับก็ขอเวลาสักครู่นะครับ ตอนนี้ ก็ท่านประธานในพิธีนะก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยว เรียนเชิญนะครับท่านรองผู้ว่านะครับไปอัญเชิญนะครับหลวงพ่อมอญนะครับลงจาก รถนะครับ
ครับขณะนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนะครับท่านดวงฤทธิ์สิริวัฒนพันธ์นะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนะครับท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีนะครับโครงการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมงานเที่ยวงานบัวลอยไข่หวานนมัสการองค์หลวงพ่อมอญนะครับวันนี้ท่านให้เกียรติกับทางตำบลบัวลอยนะครับมาอัญเชิญองค์หลวงพ่อมอญเพื่อไปประดิษฐานตรงบริเวณซุ้มทางเข้าหลังจากนั้นนะครับก็จะนำขบวนทุกท่านเดินลอดซุ้มองค์หลวงพ่อมอญเพื่อ ถือว่า นะครับได้นมัสการองค์หลวงพ่อมอญแล้วก็ได้ มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเรานับถือของตำบลบัวลอยนะครับ ครับวันนี้ทั้งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีท่านนายอำเภอหนองแคท่านก็ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับท่านบุญเลิศเนตรขำนะครับ ช่างภาพเรานะครับเก็บภาพด้วยนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะได้อัญเชิญองค์หลวงพ่อนะครับไปประดิษฐานนะครับ ครับหลังจากท่านประธานในพิธีได้อัญเชิญหลวงพ่อได้ประดิษฐานเสร็จแล้วก็ให้ขบวนนะครับเดินตามนะครับท่านประธานแล้วก็ เอาแป้งเครื่องปรุงนะครับไปวางไว้ตรงบริเวณ สถานที่ประกอบงานนะครับหลังจากนั้นนางรำก็เดินนะครับตามแถว ออกไปพักผ่อนแล้วก็รับประทานอาหารนะครับหลังจากนั้นเราจะขออนุญาต เรียนเชิญทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะเข้าสู่พิธีเปิดนะครับ ครับตอนนี้บรรยากาศก็ถือว่ากำลังดีเลยทีเดียวนะครับอากาศไม่ร้อนนะครับก็ถือว่าพวกเรามีความ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับนางรำทั้ง 27 ชมรมนะครับวันนี้ได้มาร่วมงานอันยิ่งใหญ่ของชาวตำบลบัวลอยของเรานะครับซึ่งวันนี้นอกจากมีพิธีเปิดแล้วอดใจรอสักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะมีการทำขนมบัวลอยหม้อใหญ่ที่สุดในโลกนะครับในวันนี้